สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ ตอนเช้าของวันศุกร์เด้อพี่น้อง อันนี้ย่าลาวก็ได้เสียชีวิตแล้วพี่น้อง ย่าเป็นแม่ของพ่อเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปมื้อวานนี้พี่น้อง ประมาณ 4 โมงแลงนะพี่น้อง เพิ่นก็ได้เสียชีวิตได้จากลูกหลานไปพี่น้อง ด้วยพยาธิของผู้เกี่ยวเอง
ดี
อันนี้ลาวก็ได้เสียเด้อพี่น้อง แล้วก็มื้อวานนี้แม่นบ่
วาน
ลาวอายุจักปีพ่อ
80
80
80 ปลายนะ 84 85
ด้วยเพราะโรคประจำโตของผู้เกี่ยวเองเด้อพี่น้อง
โรคซาลา
โรคซาลาแม่นละ
โอเค โรคตับ โรคปอดนั่นแหละ ตับปอด ไขหลัง บ่อยู่เลย
สิประมาณ 4 โมงแลงเนาะพ่อ
4 โมงแลงเมื่อวานนี้
เฮือนกำลังสร้าง กำลังสิแล้วเลย แต่เพิ่นก็บ่ได้อยู่ เพิ่นจากไปก่อนพี่น้อง เฮือนก็เป็นเฮือนของลูกเต้าสร้างกำลังสิแล้ว บ่ได้อยู่ซ้ำ ตอนเพิ่นสิ้นลมหายใจกะน้าก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่ากะน้าก็เฮ็ดเวียก เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แหน่ ซ่อยมือซ่อยตีนกันพี่น้อง เพิ่นเสียมื้อวานนี้ อันนี้ก็เป็นตอนเช้าของมื้อวันศุกร์เด้อพี่น้อง ด้วยวัยอายุ 80 ปีแล้ว อันก็เป็นเฮือนของเพิ่นเองเด้อพี่น้อง เฮือนจำนวนของลูกเต้า แล้วก็กำลังเฮ็ด กำลังสิแล้วนะพี่น้อง แต่เพิ่นก็บ่ได้อยู่นำลูกหลาน เพิ่นได้จากไปก่อน ย่าแม่ของพ่อ แม่แท้ๆ แหละพี่น้อง กะน้าก็เป็นหลานของเพิ่น อันนั้นก็คือเฮือนหลังเก่า
บ่ได้พาโทรจากเมือบ่นี่
<laughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางนอกเด้อพี่น้อง เต็นท์กับทีมงานเขาว่าสิมากางมื้อนี้แหละเต็นท์พี่น้อง โต๊ะเต็นท์ ມີແຕ່ເຂົາເຈົ້າເອົາໂລງສົບມາໃສ່ກ່ອນ ເຕັນເອົາໄວ້ ຊິປະມານມື້ນີ້ແຫຼະ ເອົາເຕັນມາພີ່ນ້ອງ.
ມັນໄຂ້ຄືຜົວມັນເດ້ ມັນໄຂ້
ເປັນຕັ່ງເປັນໂຕະຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຄົນກະເຂົາທະຍອຍເມືອ ຄືນນີ້ຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົາມາອົບອຸ່ນນຳ ເຂົາມາຫຼິ້ນໄຟ. ປະເພນີລາວມີຫຼິ້ນໄພ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ງານສົບຫຼິ້ນໄພ້ ແລ້ວກໍ
ຢ່າຖາມຂ້ອຍເລື່ອງຂອງກິນ ກິນເດີ ເອົາໂລດຈ້ະ.
ມຶງຊິມາໃໝ່ຢູ່ບໍ່?
ມາແລ້ວ.
ຮະ? ນີ້ມາຢູ່ບໍ່?
ມາ ມາ.
ພາກັນເມືອ ພາກັນເມືອ.
ອັນນີ້ກໍເປັນບ່ອນຄົວເດີ້ ບ່ອນແຕ່ງຢູ່ແຕ່ງກິນເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ຫຼານກໍໄຫ້. ສ່ວນປົງສົບເພິ່ນກໍເປັນມື້ວັນທິດເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນວັນສຸກ ເພິ່ນຈາກໄປກໍວັນວານນີ້ ວັນພະຫັດ. ແຕ່ຢາກໃຫ້ຍາດມາຄົບໜ້າຄົບຕາກັນນະພີ່ນ້ອງ ຈຶ່ງໄດ້ປົງສົບເພິ່ນກ່ອນ. ວັນອາທິດເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ຈອກດຽວແມ່ນບໍ່ລອນ ໃນຫົວສົບແລ້ວເຮົາໃສ່ດອກດຽວ ຄັນບູຊາພະລະສາມດອກ.
ກະໜ້າກະຂໍໃຫ້ຍ່າໄປດີເດີ້ຍ່າເດີ້ ໄປຂຶ້ນສະຫວັນຊັ້ນຟ້າເດີ້ຍ່າ ແລ້ວກະໄປຫາພະພູມທີ່ດີເດີ້ຍ່າ. ສ່ວນຄລິບວານທີ່ໄປຣີວິວແຄມຂອງ ກະໜ້າກະຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຮັດໃຫ້ກ້ອງໝູນວຽນຈົນພີ່ນ້ອງຈົນຕາລາຍແຫຼະ. ກະໜ້າກະລືມເບິ່ງຄລິບກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ ລືມເບິ່ງຄລິບໃຫ້ລະອຽດກ່ອນ ກ່ອນລົງກະ <laughs> ໂອ້ ມາເບິ່ງແລ້ວ ໂອ້ຍ ແມ່ນຄວາມພີ່ນ້ອງວ່າ ຕາໝູນ ໝູນຕິ້ວໆເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ຈັບໂທລະສັບແກວ່ງໄປແກວ່ງມາແລ້ວ.
ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ที่ให้พี่น้องวินหัวนำบ่ กาน้าก็บ่ได้สำรวจคลิปเบิ่งคักแน่ก่อนนะพี่น้องก่อนสิลงคลิปอะโอ้ มาเบิ่งทีหลังแม่น ลืม ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ทางหลังเพิ่นก็ อันนี้เพิ่นก็ กินกาแฟเด้อพี่น้อง โอ้ย
เออ นอนมันฮ้อนนะ
เอา กินกาแฟแล้วก็กินน้ำอุ่นอากาศหนาวนะพี่น้อง อากาศหนาวหนาวคืน
วันเอาเลขสามตัวหาตัวเด้อ
ฝรั่งอยู่ฝรั่งไงมีอยู่บ่เลขกันเนี่ย
เออปันหาตัว
อันนี้ก็เป็น บรรยากาศด้านหน้าเด้อพี่น้องเต็นท์เขายังบ่มาลงเถื่อประมาณมื้อนี้แหละเต็นท์ โต๊ะตั้งเต็นท์
เมื่อเลย
ก็น่าว่าก็สิได้กลับไปเปลี่ยนเครื่องเคาะผ้าก่อนพี่น้อง
ขึ้นรถมา
เพราะว่าแต่ว่านนี่ใส่ชุดเก่าแล้ว <laughs> ประมาณมื้อนี้ล่ะ ฟังเบิ่งอีพอเราสิออกรถตอนใดแล้วก็กาน้าก็สิกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอีก เทื่อหนึ่งแล้วก็สิได้กลับมาใหม่ ส่วนเวียกเฮือนตาอ้นก็สิได้โจะ ก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าทางนี้ กาน้าก็ต้องมีเวียกทางนี้เพราะว่าเราก็เป็นย่าของกาน้าเอง ย่า จนกาน้าเฮ็ดเวียกทางนี้แล้วเบิดซอยเอ้ยน้องแล้วเบิดพี่น้อง หั้นจั่งไปเฮ็ดเฮือนตาอ้นอีกเทื่อหนึ่ง สิเป็นเวียกที่ยังค้างคาก็ยังบัวแล้วก็เฮ็ดคลองน้ำแล้วก็เฮ็ดเสา หลักรั้วเฮ็ดรั้วนะพี่น้อง เฮ็ดรั้วแล้วก็เฮ็ด บัวเฮ็ดคลอง
เอาแหละเกิดหาเขาเห็นเลยบัดนี้ ให้ได้สิลงไป
อันนี้ก็เป็นอ่าวนะพี่น้อง
ลิงลิง ใช้ลิงไปใช้เตี้ย เออโต้ยไปพากันไปซื้อของกินมาใช้ปลาข้าวไปลูก
นี่พี่น้องก็ยังมาบ่ครบเด้อพี่น้องไก่น้องของกาน้านะถือว่าเป็นลูกหลานของย่า ลูกเป็นเต้าเป็นอ้ายน้องยังบ่ทันมาครบเด้อพี่น้อง ก็สิบางคนก็ฮู้แล้วบางคนก็ ยังบ่ทันฮู้เทื่อนะเพิ่นเสียชีวิตพี่น้อง มาก็หลายเลยพี่น้องเต็มเบิดแล้วแถวนี้ เพราะว่า เพิ่นก็ มีพี่น้องหลายนะพี่น้อง เป็นลูกเป็นหลาน ถึงว่าเพิ่นจนมีเหลนแล้วพี่น้อง ย่ามีเหลนแล้ว <laughs> เหลนก็บักหลาย กาน้าก็เป็นหลานนะพี่น้อง เหลนน่ะนับบ่ถ้วนแล้วพี่น้อง <laughs> เหลนนี่หลายแล้วพอ ได้แล้วประมาณ 50 คน โดยเฉพาะเหลน อันนี้บ่าวหัวค้อก็แม่นเบิดละเหลนพี่น้อง นั่นก็เหลน ก็ยังบ่ทันมาครบเทื่อนะพี่น้อง กับพนักงานเป็นเจ้าเป็นนายก็หลายคน ถือว่าเป็นอ้ายน้องพี่น้อง ของกาน้าของย่าแหละ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง กาน้าสิขอลาโตไปก่อนพี่น้อง ติดตามคลิปกาน้าใหม่ๆเด้อพี่น้อง ยังสิได้รีวิวหลายอยู่ เกี่ยวกับย่านะพี่น้อง สุดท้ายมื้อวานนี้ที่ไปรีวิวแคมป์ของ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้อง จับกล้องไปจนตาสั่นเบิด โอ้ มาเบิ่งคลิปทีหลัง หมุนติ้วๆเลย พี่น้องจนวินหัวตาลายเนาะ อ่ะ พี่น้อง กาน้าก็จบคลิปส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง แล้วก็รุ้งนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว น้องนัทพ่อหวันแม่น้อย พ่อหวัน TGS น้องลุงคนน่ารัก สาวนอมพาแซ่บ สาวอ้นมหาไซเด้อพี่น้อง แล้วก็บ่าวแพนสาวนุก บ่าวแพนพาเพลิน อ่ะ น้องบ๊ายบาย ลาไปก่อน